ตื่นมาคุย
ราวของอินเทอร์เน็ตกันบ้างดีกว่า เพราะในอินเทอร์เน็ตในเรื่องของโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้เขามีอาชีพมีธุรกิจแปลกๆกันเยอะมาก
อ่า ถูกต้อง
อ่ะธุรกิจที่คิดว่าแปลกที่สุดที่เราเคยพบเจอในโลกของอินเทอร์เน็ตนี่มีอะไรบ้างอ่ะคุณย่าครับ
หืม
คุณย่าคิดว่าอะไร
นึกไม่ออกอ่ะ
ฮะ
เต้นโชว์เต้นโชว์แลกบัตรเติมเงินใน
ไม่รู้อ่ะ
Camfrog
จริงเหรออันนี้เรื่องจริงๆเหรอ
จริงเหรอนี่มีจริงเหรอ
เคยโดนมาแล้ว100
มีเหรอ
บาท
<laughs>
แล้วโชว์ปะ
อ่ะ
โอ้
นะ
อันนี้เรื่องจริงป่ะ
งี้เลยจริงโดนไปแล้วเอา
นะ
อันนี้เรื่อง
รหัสเติมเงินให้เขาไป Camfrog ถามอาจารย์หนุ่มกรรชัยได้
นะ
อาจารย์หนุ่มอาจารย์หนุ่ม
มีห้องพิเศษ
อาจารย์หนุ่ม
คือจริงๆแล้วนี่มีหลายอย่างมากนะทั้งธุรกิจนะขายชุดชั้นในก็มี
เออ
อ๋อฉันเคยแปลกนะเคยนำเสนอในรายการนี้แล้วด้วย
คืออะไรเจ๊
ขายกางเกงในใช้แล้วของชะนี
โอ work
อย่างนั้นก็ประหลาดมาก
ถูกแล้วถ้าสมมติยิ่งมีอะไรติดมีเลือดติดยิ่งแพงว่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
นั่นโรคจิตมากละ
คนเรามันโรคจิต อืม
นะ
นี่นึกออกแล้วจ้างไปเที่ยวเป็นเพื่อนอันนี้เคยได้ยิน
อาจจ้างไปเที่ยวเป็นเพื่อนใช่อันนี้ก็จะมีนะแต่เดี๋ยวก่อนคุณไปเจอได้ยังไงกับบริการนั้นนะที่แบบว่าขาย
เออ
จริง
เริ่มสนใจแล้ว
เกงใน คุณเข้าไปดูอะไรคุณมดดำ
คืออินสตาแกรมตัวเองเนี่ยชอบมีอะไรแบบอุบาทว์มาเกิดขึ้นนะ
เออ
เออเออเออ
นึกออกป่ะ
อ่ะ
คือจะมีคนอะไรมาอย่างเงี้ยเยอะมากแบบว่าบางทีแบบว่ามีการแบบสไลด์อะไรโชว์ก็มี
นะ
เฮ้ย
ของญี่ปุ่นป่ะ
อืม
ของไทยเนี่ยแหละคนไทยเนี่ยแหละ
ของไทยเนี่ยเหรอ เหรอ
เฮ้ย
บางทีแบบว่าชุดนักเรียนราคาหนึ่งชุดอ่ะทำไมดูมาให้ฉันเล่าอย่าฉันเป็นผู้
อ่า
expert
<laughs> นะ
เออ
ฉันเป็นผู้ expert ขึ้นมาอีก
อ่ะ ก็มีหลายรูปแบบแล้วกันนะครับผมจนไปถึงเดี๋ยวนี้สำหรับเด็กนักเรียนเนี่ยมีการแบบว่าทำการบ้านเลยสอนทำการบ้านผ่านอินเทอร์เน็ตงี้เลยตอนสมัยเราเรียนนี่
ครับพี่ อืม
บางทีอาจจะต้องส่งไปทางส่งเมลไปให้เพื่อนที่เมืองนอกเฮ้ยทำกลับมาให้หน่อยเสีย
โอ้โห
อ่า
ตังค์ไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับผม service ทางอินเทอร์เน็ตปุ๊บนี่ใช่ไหมใช้ cam
ถูกต้อง
ใช้ Camfrog หรืออะไรอย่างนี้ก็
แบบว่าทำกันได้เลย
ไม่ Camfrog
ว่าไป
ใช่
อะไร Camfrog มันไม่ใช่เรียนหนังสือนะเขา
อืม
เป็นเขาเรียกเป็นโปรแกรมแชทแล้วกันซึ่งตอน
กำลังพูดถึงเรียนหนังสือ อืม
อืม
นี้เนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับโปรแกรมแชทเนี่ยมี service หรือการบริการใหม่ล่าสุดกินข้าวออนไลน์
ฮะ
อืม
กินข้าวออนไลน์ตอนนี้กำลังดังมากๆนะครับผมเป็นกระแสที่แรงมากๆที่เกาหลีใต้นะครับผมคนที่ริเริ่มเนี่ยนะฮะเป็นหญิงสาวสวยนะครับอายุ34 ปีชื่อคุณปาร์คโซยอน
อือหือ
นะครับผม คือเป็นบริการกินข้าว กับผู้ชายแต่ว่าผ่านทาง
อ๋อหรือ
cam
กินเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กินเป็นเพื่อนใช่เขา
แคมอะไร
แคม
แชทเป็น
อ๋อแชท
โปรแกรมแช
แคมไม่ล่ะ
เออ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 
ทซึ่งคล้ายๆ Camfrog แบบนั้น
อื
อ๋อ
แต่อันนี้คือมีการตั้งกล้อง
ม
ครับ
แล้วผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละถูกต้องไหมฮะการตั้งกล้องผ่านทางอินเทอร์เน็ต
ใช่ ใช่ ผ่านกล้อง
อืม
แล้ววันหนึ่งนางจะต้องกินกี่มื้ออะ
นะครับ วันละ3รอบเองเช้ากลางวันเย็นแล้วขอโทษได้เงินเดือนเดือนละประมาณ
นั่นน่ะสิ
330,000 บาท
โอ้
ว้าย
ณตอนนี้ กินข้าววันละ3รอบ แค่นั้นเองนะครับผม
แค่กินข้าวอ่ะ
โปรแกรมนี้นะครับวิธีservice ที่เขาเรียกไอ้นี่ gastronomic voyeurism นะครับผมหรือว่าก็เป็นการกินข้าวนะครับผ่านกล้องนั่นเองนะเพราะว่าจริงๆแล้วที่เกาหลีเนี่ยเขามีการวิเคราะห์มาว่าถ้าเกิดแบบว่าผู้ชายเนี่ยนั่งกินข้าวมีผู้หญิงร่วมกินข้าวด้วยเนี่ยจะทำให้เขาเรียกว่าเจริญอาหารกินอาหารได้มากขึ้นมีความสุขในการกินอาหารแต่ที่สำคัญทำไมรู้ไหมเพราะว่าวัฒนธรรมของคนเกาหลีเนี่ยวัยรุ่นอะไรเงี้ยคือการกินข้าวคนเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอาย
อืม ครับผม อ๋อ
อื
อ๋อจริงเหรอ
สำหรับผู้ชายใช่เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกเสีย
ม อืม
self ก็เลยมี service มีบริการนี้ขึ้นมา
เออก็แปลกดีนะ
ซึ่งตอนนี้ดังมาก
อืม
สนปะ
อืม
อืม
มดดำได้ไหม
ฮะ
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ชะนีมากินก็กินไม่ลงสิ
นะ
ผู้ชายสิ
แจ็คสนใจไหม
กินผ่านใคร
ฮะกินกับสาวผ่านกล้องแบบนี้
คือสาวผ่านกล้อง
ถ้าให้เลือกได้อยากกินผ่านกล้องกับใครมากที่สุด
ได้ อยากกินผ่านกับเจ๊มดดำ
ว้าย
ไม่
กินแล้วแกจะกินลงเพราะอะไรแกกินข้าวไม่ลง
<laughs>
เพราะว่าเจ๊เป็นคนเรื่องอาหารและการกินน่ะเยอะมากเป็นคนจัดอาหารอร่อยอร่อยอันนี้ชอบตรง
โอ้
อืม
อ่า
นี้
ก็อย่างนี้ไปกินตัวต่อตัวเลยไม่ดีกว่าเหรอทำไมต้องผ่านกล้องอะไร
ก็ใช่สิ
เขาไม่ชอบไงเขาไม่ให้เขาเลือกนะเวลาเข้าบ้านเนี่ยต้องเด็กหล่อๆอย่างผมนี่ไม่ได้
อย่างเงี้ย
นะ
นะอยู่แค่หน้าบ้านนะ
อ่า
มันมา
จริงๆผมเข้าบ้านเขาไม่ได้นะ
อีแจ็คออกไป มาทำไมไปจริงๆจะขึ้นบ้านไป
เข้าบ้านเขาไม่ได้เลย
ไม่หมายถึงทุกวันนี้มันคืออะไรรู้ไหมสภาพ
เนี่ย อ่า
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยเกาหลีเขาบอกเป็นคนประเทศเป็นประเทศเนี่ยคนเนี่ยเครียด
อ๋
อืม
จริงๆมันเป็นสัญลักษณ์ว่าของประเทศไหนเริ่มมีความเครียดในความอยู่
อ
ใช่
คนเดียวหรืออะไรมันจะมากขึ้น
อืม
อืม
มากขึ้นมากขึ้น
ครับเจ๊
มันเป็นการปลดปล่อยวิธีหนึ่งหรือเปล่า
หรือ ไม่ชอบกินข้าวคนเดียวเพราะว่ามันดูแบบว่าเฮ้ยไม่แมนมันจะต้องมีสาวมาด้วยอะไรอย่างงี้
อืม
กินข้าวคนเดียวได้ไหมทุกวันนี้
ส่วนผมเนี่ย
อืม
ได้แต่ขอให้อาหารเยอะๆ
ขออาหารเยอะๆ
<laughs> กิน
อาย
เกี่ยว
คนเดียวแหละ
ไหมถ้าจะต้องไปนั่งกินข้าวคนเดียวแล้วไป
ไหมเนี่ย
จริงพี่
เลยร้านอาหารคนเยอะๆ
เอาความจริงหรือไม่จริงเป็นคนไม่กล้าเดินห้างคนเดียวอยู่แล้ว
เอาความจริง อ่า
เป็นคนไม่กล้าออกไปไหนมาไหนคนเดียว
ทำไมอ่ะ หน่อย
มันนอยมันอะไรอย่างเงี้ยถือ
เขินเขิน
โ
เวลาไปทีจะ
อืม
ถ
ต้องแบบว่ามี
ด้วยอาชีพหรือว่าด้วยความเป็นเรา
ไม่ใช่ เป็นด้วยอาชีพหรืออะไรตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะเวลา
อืม
ขี้อาย
ไปไหนชอบไปเยอะๆอ่ะ
ก็คือเป็นคนขี้อายเป็นคนติดเพื่อน
เป็นคนติดเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจ
อืม
อยู่คนเดียวไม่ได้
ไม่รู้จะเอาตัว
เออ
เหงา
เองไปไว้ตรงไหน
ถูกเห็นปากเก่งเก่งเฉพาะ
อะไรแบบนั้นอ่าฮะ
อืม
อย่างเงี้ยแต่ถึงเวลาอยู่จริงๆตัวคนเดียวปุ๊บแล้วเฮ้ยเราจะทำอะไรยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เออแอบเหงาแต่ผมแนะนำนะ
อะไรคนถามล่ะคุณอ่ะ
พี่คิดอ่ะเออ
ผม กินได้
กินได้
กินได้แล้วเวลาไปเดินห้างคนเดียวก็เดินมุดๆแล้วไปที่ร้านที่จะแบบจะไปซื้อหนังสืออะไรเงี้ยก็ซื้อปุ๊บแล้วออกเลย
คนเดียว
อืม
อะไรแบบนี้แต่กินข้าวคนเดียวได้เพราะว่า ฮะอาหารเป็นสิ่งที่ทำให้ผมอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก
ไม่แต่รู้ป่าวว่ารู้สึกยังไงเวลาเห็นคนกินข้าวคนเดียวไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อืม
ถ้าไปเห็นหลังหูเขาอะจะสงสารอะ
จริงเหรอ
เหมือนคนโรคจิตปะ เห็นหลังหูคนไม่ได้จะสงสารรู้สึกว่าเขาแบบน่าสงสารอะ
เรากอดอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะถ้าสมมติเรา
แสดงว่าก็กินข้าวคนเดียวไม่ได้เหมือนกัน
เอออายไม่กล้า
อาย
อ่ะถ้า
เออ
แต่ที่บ้านได้นะ
สมมติ
เป็นอะไรที่ดีนะผมแนะนำนะการกินข้าวคนเดียวสามารถมีการอ่านหนังสือให้สมาธิกับตัวเองได้
เหรอ
จริง
อ่ะถ้าสมมติคุณบอกคุณสงสารคนกินข้าวคนเดียวคุณลองกลับไปบ้านคุณใกล้ที่สุดสิแล้วคุณปล่อยพ่อแม่คุณกินข้าวอยู่คนเดียวหรือเปล่า
โอ้ยโอ้
โอ้อันนี้ไม่ไหว
เออ
ยอืมอืม
อืม
แล้วมาดราม่าทำไมตอนเช้าเนี่ย
จริงไหมถ้าสมมติเราสงสารเนี่ยเอาจริงๆลองกลับไปดูสิเออบางทีหลายๆบ้านปล่อยไว้จริงๆนะ
อืม
เออ
เออขนาดเราเป็นวัยรุ่นยังต้องการเลย
นะ
ตื่นมาคุย